เอาเชือกมัดก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องพ่อค้าพาล่าผึ้งหลวงครับผม อันนี้แม่ค้าพา เก็บผึ้งหลวง
เก็บผึ้งหลวง
ก็สวยแล้วล่ะครับ
อืม
เกือบเที่ยงแล้วเนาะ
ยัง
ออกมาปีนเพิงที่ที่เจอไว้พี่น้อง เอ่อ
สิบโมง
แต่ว่าก็ยัง มันเป็นปลาไงพี่น้องเป็นปลากี่โมงนะ
สิบโมงสี่สี่
สิบตอนนี้สี่เอ่อสิบโมงสี่สิบสี่ครับ
สิบเอ็ดโมงแล้ว
มันเป็นปลาไงเขาก็ปักหมุดไว้อยู่ครับแต่ว่าหลง วนไปวนมากอะมาพอมิมเดี๋ยวสิขึ้นจัดมิมก่อนครับแต่ว่ามัน มันต้องมันอยู่ปลายโพดพี่น้อง มันต้องฟัน ฟันฟันงาลง เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับ มาละพี่น้อง ตัดปลายกิ่งลงจังหน่อย ลงหัวน้ำพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับ ตัวห้างเละจังหน่อยเพราะว่าเขาปัดตัดปลายกิ่ง มาตัดกับบ่ได้พี่น้องนี่ เอาขอครับไปต่อครับหาเพิ่ง โดนตัดหน้าไปแล้วครับพี่น้อง นี่ทอย ทอยทอยผมวันที่ฝนตก วันพฤหัสที่แล้ว กำลังจะขึ้น อ๋อเขาก็ใช้ทอยครับ นี่รอยทอยเขา โอ้มืออาชีพครับ หมดแล้วพี่น้องเอ้ย ที่เจอไว้ โดนไปสองลังแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ เหลืออีกสามลังว่าจะโดนไหม ได้มิมลังเดียวเอง ไปครับ
ตัดน้ำออก
ครับพี่น้องครับ ขับมาอีกฝั่งหนึ่งครับที่ว่าเห็นไว้สองครั้ง ฝั่งนี้ยังอยู่ดีปลอดภัยครับ ครั้งหนึ่งสีต้นนี้ครับพี่น้อง สีเหลียวมาเห็นปันใด อยู่ต้นนี้ละ อีกครั้งหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับทั้งหัวนี่ละ ไปครับไปเตรียมครบพี่น้อง ลุยลุย ไกลแล้วครับพี่น้อง เหี่ยพังเพิ่ง ปีนขึ้นยากครับ ตอกถ้อยพร้อม ของตัวนี้ได้มุมนี้แล้วพี่น้อง ไปอีกเรื่องน้อยครับ กดนำไปก่อน น้ำใหญ่อยู่แต่ว่า อาจจะได้น้ำอยู่ครับ จับไปขึ้นอีกก่อน หกครับไงจะเครือพี่น้อง เจียบเครือนี่แหละไป บอกห้างนะพี่น้อง ขอจะหัวน้ำครับ ครับครั้งหนึ่ง ไปครับตัดครับ ดูโดนมันสิน้ำเอา อืม โอ้ยมีด มีดตัดล้นแล้วพี่น้องเอ้ย อืม งานงอกแล้ว ใส่กันไก่นี่นะครับพี่น้อง มีตัดล้นครับ โอ้ควันควัน มีตัดกระโลน ต้องเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง หลุดครับ นี่ หวานครับ ประมาณหนึ่งโล มีน้องน้ำโอ้โห ช้ำๆครับ ลงจากต้นมากอะ
ฝนตก
ฝนตกพี่น้อง
แล้วนะ
นี่ลงเม็ดละ ต้นที่สองจักสิได้ขึ้นบ่ได้ขึ้น ฝนบ่หยุดก็บ่ได้ขึ้นแล้วพี่น้อง มันเมิน หลังจากฝนตก หยุด ฝนหยุดตกครับพี่น้อง ขอลองมาเบิ่ง ต้นรังที่สอง <coughs> เป็นตะขึ้นได้บ่ โอ้ รังใหญ่อยู่พี่น้อง สูง สิไปจังใด ไก่หอดลังแล้วพี่น้อง ถอยพอพอ ถอยมายี่สิบสี่ตัว ตัวเอาขึ้นมาสิบเก้า ว่ามันสิหอด ให้แม่บ้านไปเอามาอยู่ครับโอ้ สูงโพดพี่น้อง จุดครบแล้วครับ ลุยบัดนี้ โอ้ เพิ่ม มาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เต็มทีละเต็มทีละ อืม อืม จั หนีแล้ว โอ้ดุครับพี่น้องดุดุดุ ดุจริงดุจริง จริง จริง หนีเด้อมันดุครับ มันดุมันดุหนีเลย ทางนี้ดุมากๆครับผม อยู่สูง ขึ้นสูง ดุ น้ำหน่อย ดูหัวน้ำหน่อย โอ้หัวน้ำสองหัวพี่น้อง ขอหมดเลยก็แล้วกันครับดุครับผม เราต้องรีบตัดนะครับ เพราะว่า มันให้มันให้ โอ้ หายแห้งแท้ครับทางนี้ ขอเด้อ หัวน้ำหัวแรกครับพี่น้อง มีสองหัวครับ เก็บหัวแรกก่อน ไกลขนาดครับ โอ้ ไงถึงจะถึงแล้วนี่ หัวน้ำสองหัวนะครับ แต่ ไม่ละเอียดนะพี่น้องเด้อ เอายาก เกสรครับ โอ้ น้ำด้วยน้ำด้วย โอ้หัวน้ำสุดยอด โอ้ อันนี้ลมพึ่งไม่ให้ลมคน ว้า โอ้หัวน้ำสุดๆครับหลังนี้ สูงเกิน โอ้ สุดๆ ครับ โอ้โห สมกับมันดุอยู่พี่น้องเอ้ย หัวน้ำสุดๆเลย หัวบัตเตอร์พี่น้องเด้อ ดุแห้ง ให้แล้วนี่ เอาหมดเลย ผึ้งรังนี้ดุมากเลยครับพี่น้อง ตอนแรกว่าจะเอาแต่หัวน้ำดุก็เลยต้องตีรังเลย หัวน้ำโอ้สุดยอดเลยครับ ไม่ต่ำกว่าสามสามโลสี่โลครับหัวน้ำสองหัว นี่ครับ เหล็กในมันนี่ครับเหล็กในยังไม่ถอดออก ยังตอกทอยลงไม่หมดนะครับ เหนื่อยลงมาพักเหนื่อย อันนี้มันเหลือถุงครับ แม่บ้านยกไปไม่ไหว เดี๋ยวกลับมาเหนื่อยสุดๆ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม ถึงบ้านก็ห้าโมงสามสิบสามเดี๋ยวเราสิมาสรุปยอดกันครับมื้อนี้ตอนแรกว่าสิไปตีลังอยู่ป่ายูคาพี่น้องสองลังเฮ็ดอันเขาเอิ้นหยังล่ะ ปักหมุดไว้เรียบร้อย เพราะว่ารอบที่แล้วไป ไปว่าสิขึ้นตอกท้อยได้สองอันฝนตกวันนี้มื้อนี้ก็เลยว่าสิไปขึ้นให้มันเบิดสองลัง เขาขึ้นก่อนพี่น้องสองลังเลยเขาขึ้นก่อนโอ้เสียดายครับครับเลยมาขึ้นอีกเอ่อมาขึ้นอีกสองลังที่เจอไว้อีกฟากหนึ่งเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งหัวน้ำกัน อันนี้ลังที่สองครับหัวน้ำลังสองแล้วพี่น้องนี่ลังสองนี่หัวน้ำหัวน้ำสองหัวด้วยพี่น้องสี่โลบ่ถึงสี่โลครึ่งพี่น้องตีซะสี่โลเอาลังสองลังสองนี่ดุคักพี่น้อง เปิดตะลุมบอลมลุบตุบตับโอ้ยใส่ถุงมือกับบ่ทัน ดึงหมวกอีโม่งหูดกับบ่ทันมื้อนี้ได้มิมลังหนึ่งนี่มิมครับ มิมกะมันอยู่ปลายก็เลยต้องต้องฟันกิ่งจักหน่อยหนึ่งฟันหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ลังแรกครับลังแรกตอนแรกลังแรกโลครึ่งพี่น้องโลครึ่งอันนี้สี่โลเอาหาโลครึ่งครับมื้อนี้เอา อันนี้รังของรังแรกครับพี่น้องนี่ ผมบ่ได้เอา บ่ได้เอารังเด้อพี่น้องเอาแต่หัวน้ำวันนี้ฝนตกจังใดบู้นี่หล่นลงมาครับไปตีรังที่สองใกล้ๆกัน ก็เลยต้องเอามาพี่น้อง ว่าสิเอาไว้ขึ้นรอบสอง อันนี้มิมครับมิม มิมประมาณ หกเจ็ดขีด ครับ หรือว่าคัน คันแล้วเจ้าว่าตีไปก่อนเฮานี่มื้อนี้ก็ว่าสิ ไล่ให้เก็บให้เบิดเลย สามสี่ ลังนี่แหละครับ ก็เหลืออีกลังหนึ่งที่ว่า <coughs> มันอยู่เครือเถา มันขึ้นยาก เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเฮาจังไปจัดลังนั้น ครับมื้อนี้ก็ จังใดก็ฝาก เอ่อช่องขุนช้างเอ้ยบ่แม่นครับช่องพ่อค้าพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวง เนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อเช้าก็ไปขายของนี่ล่ะรถขายของเขาครับ กลับมาก็ ออกไปหาผึ้งเขาบ่ได้พักเพราะว่า เขาตื่นแต่เช้าตื่นประมาณตีสี่ก็ออกไปขายของ ก็เมื่อย ปีนสูงครั้งสองปีนสูงครับเมื่อย ตอกถ้อย ขากลับลงมาขาขาลงนี่ เดี๋ยวลงมาพักก่อนยังขึ้นไปตอกรอบสองยังจังแล้วพี่น้อง ไหนก็ฝากคลิปนี้นะพี่น้องฝากช่อง ช่องพ่อค้าผาลายพึ่งหลวงครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับพี่น้องครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวมื้อใดว่างจังสิไปจัดอีกรังหนึ่งที่ว่า มันอยู่เครือเถา กะ ให้เพิ่นสะสมน้ำหวานคือสิบ่มีผู้ใดเห็นดอกคันมีผู้ใดเห็นคันผู้อื่นเห็นก็แล้วแต่ครับเพราะว่า เขาก็ห้ามบ่ได้เนาะ ผู้ใดไปเห็นก็ ขึ้นก่อนก็ขึ้นเพราะว่า เขาไปเขาสิขึ้นมันก็ฝนฟ้าตกก็บ่กล้าขึ้น พอไปอีกมื้อนี่ก็คือเขาขึ้นแล้วครับสองลังเลย ไปมื้อนี้ก็ไปเจอกันอยู่ครับเอ่อคนหาเผิงคือกันล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ทักทายเจ้าดอกครับ คลิปนี้ก็ลาส่ำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยว ตัดต่อคลิปเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งนะครับเด้อ เผิง ลังสองนี่อาจสิบ่ได้ภาพสวยหรอกครับเพราะว่ามันเผิงมันดุแล้วก็ ต้นมันสูงอยู่ปลายปลายกิ่งน้อยๆนึงครับไต่ขึ้นไป เมื่อย โอเคครับผม อาจสิได้สาระแน่บ่ได้สาระแน่ก็ ซอยกด ซับสไครบ์กด ไลค์กดแชร์นี่นะครับ นี่สวัสดีครับผม